สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Nava DIY ครับ หากท่านมีอาการป่วย สิบเอ็ด อาการต่อไปนี้เนี่ยให้หยิบมะนาวจากในครัวมาทำแบบนี้ได้เลยครับ รู้หรือไม่ครับว่ามะนาวเนี่ยถือได้ว่าเป็นยาอายุวัฒนะชนิดหนึ่งครับ เพราะว่ามะนาวเนี่ยเป็นพืชที่มีคุณประโยชน์แทบทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นรากเป็นใบเป็นดอกเป็นเมล็ด เปลือกผลมะนาวนะครับ หรือแม้แต่น้ำมะนาวเนี่ยต่างก็มีสรรพคุณทางยามากมายจนน่าอัศจรรย์ครับ มะนาวนั้นนะครับถือได้ว่าเป็นพืชที่ดีต่อสุขภาพอย่างแท้จริง เพราะว่ามะนาวเนี่ยมีส่วนช่วยในการรักษาโรคและอาการต่างๆได้มากมายเช่น ช่วยในการบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะ ช่วยแก้อาเจียนอันเนื่องมาจากความผิดปกติของธาตุในร่างกายของเราครับ รักษาอาการลมเงียบ รักษาอาการตาแดง ช่วยในการป้องกันอาการไข้ได้อีกด้วย เอาล่ะครับ เรามาดูกันว่า สิบเอ็ด อาการที่ว่านั้นนะครับผม มีอะไรกันบ้างที่เราสามารถใช้มะนาวในการรักษาคุณเองก็ทำได้ครับ เราไปเริ่มจากอาการแรกเลยครับ นั่นก็คืออาการไอและขับเสมหะ ให้ใช้ผลสดนะครับ คั้นเอาน้ำใส่เกลือลงไปเล็กน้อย หรือว่าคั้นเอาน้ำผสมกับน้ำผึ้ง หนึ่งต่อสามส่วนครับ จิบบ่อยๆ หรือว่าฝานบางๆ จิ้มเกลืออมก็ได้ครับ มาถึงอาการที่สองนั่นก็คืออาการไอครับ โดยการนำเอาใบของมะนาวเนี่ยมาหั่นเป็นฝอยแล้วก็ชงด้วยน้ำเดือดนะครับ ดื่มแบบชาได้เลยครับนอกจากนั้นเนี่ยยังมีสรรพคุณในเรื่องของการลดไข้นะครับผม หรือว่าใช้อมกลั้วคอฆ่าเชื้อโรคในปากได้ด้วยครับ มาถึงอาการที่สามนั่นก็คืออาการมีเสมหะครับ เป็นยาขับเสมหะได้อย่างดี รักษาอาการไอระคายคอจากเสมหะ บรรเทาอาการเจ็บคอได้อีกด้วยครับ วิธีการก็คือให้นำเอาน้ำมะนาวจากผลที่โตเต็มที่นะครับ ที่มีรสเปรี้ยวจัดนี่แหละครับผม เติมเกลือลงไปเล็กน้อยนะครับ จิบบ่อยๆ หรือจะทำน้ำมะนาวเติมเกลือและน้ำตาลลงไปเล็กน้อยก็ได้ครับ มาถึงอาการที่สี่นั่นก็คือรักษาอาการท้องอืดท้องเฟ้อแน่นจุกเสียดครับ โดยการนำเอาเปลือกผลรสขม ช่วยในเรื่องของการขับลมได้ดีครับ ใช้เปลือกผลประมาณครึ่งถึงหนึ่งผลนะครับผม ฝานเป็นชิ้นเล็กๆบางๆ ชงด้วยน้ำเดือด ปิดฝาทิ้งไว้ครับ หลังจากนั้นเนี่ยพออุ่นๆเนี่ยก็นำมาดื่ม หรือว่าอาจจะดื่มหลังอาหารสามเวลาก็ได้ครับ มาถึงอาการที่ห้านั่นก็คือเป็นโรคกระเพาะครับ โดยการใช้เปลือกผลมะนาวชงด้วยน้ำร้อนนะครับผม แล้วก็ดื่มขณะที่ยังอุ่นๆนะครับ เป็นยาในการขับลมแก้โรคกระเพาะได้ดีครับ หรือใครมีอาการท้องผูกเนี่ยให้ใช้น้ำมะนาวผสมกับน้ำอุ่นประมาณค่อนแก้วกาแฟ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะครับผม ดื่มทุกวันเป็นยาระบายได้ดีครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการเจริญอาหารได้อีกด้วย มาถึงอาการที่หกนั่นก็คืออาการฟกช้ำตามแขนขาหรือว่าหัวโนครับ วิธีการก็คือให้นำเอาน้ำมะนาวผสมกับดินสอพองพอกบริเวณที่เป็นนะครับผมจะทำให้เย็นแล้วก็ยุบตัวได้เร็วครับ มาถึงอาการที่เจ็ดนะครับแก้ข้อศอกส้นเท้าดำด้านครับ โดยการใช้เปลือกมะนาวที่บีบน้ำออกหมดแล้วนะครับนำมาขัดถูผิวนะครับส่วนที่ด้านแตกครับเช่นข้อศอกส้นเท้านะครับจะช่วยทำให้ผิวบริเวณนั้นเนี่ยนุ่มชุ่มชื่นรอยด้านรอยแตกเนี่ยจะจางลงครับ มาถึงข้อที่แปดครับหากท่านมีอาการเหล่านี้นะครับมีรอยด่างดำที่ขาหรือว่าขาลายมีจุดดำเล็กๆหรือว่ารอยแผลเป็นนะครับให้ใช้น้ำมะนาวบีบลงในดินสอพองพอหมาดๆทาบริเวณขาทุกคืนก่อนนอนครับพอตื่นเช้าก็ล้างออกรอยด่างดำเนี่ยจะค่อยๆจางไปครับ มาถึงข้อที่เก้าครับหากท่านมีอาการน้ำกัดเท้าเนี่ยให้ใช้น้ำมะนาวทาที่ตุ่มคันทิ้งไว้ให้แห้งครับหลังจากนั้นก็ล้างด้วยน้ำสบู่แล้วก็เช็ดให้แห้งเอาแป้งทาที่ตุ่มคันอาการน้ำกัดเท้าก็จะทุเลาลงครับ มาถึงข้อที่สิบครับแก้อาการไฟลวกน้ำร้อนลวกได้นะครับโดยใช้น้ำมะนาวเนี่ยนะครับผมชโลมบริเวณที่ถูกนะครับจะช่วยในการดับพิษปวดแสบปวดร้อนได้ดีเลยทีเดียวครับ มาดูข้อสิบเอ็ดกันบ้างครับแก้ฤดูขาวให้ใช้น้ำมะนาวประมาณสักสองช้อนชาผสมเกลือและน้ำตาลลงไปครับแล้วก็ผสมน้ำต้มสุกนะครับหรือว่าจะใส่น้ำแข็งกินก็ได้ครับแก้สตรีที่มีฤดูขาวมาก เป็นอย่างไรกันบ้างครับมะนาวลูกเล็กๆเนี่ยแต่กลับมีสรรพคุณและประโยชน์อย่างมหาศาลเลยทีเดียวครับหากใครเจ็บป่วยด้วยอาการเหล่านี้นะครับลองใช้น้ำมะนาวมารักษาอาการเบื้องต้นกันดูนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ครับหากชื่นชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์อยากชมคลิปใหม่ๆกดติดตามครับสำหรับวันนี้ Nava DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ